สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาขอแนะนำวิธีการเล่น Finger Roll นะครับ จริงๆ Finger Roll มีทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวานะครับ แค่มือขวาอย่างเดียวก็แยกเป็นหลายวิธีแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ยกมาสักวิธีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเล่นลักษณะนี้ครับ Finger Roll เห็นไหมครับว่าโน้ตที่เล่นออกมาจะไม่พร้อมกันนะครับ เหมือนกับเราดีดสาย อย่างนี้นะครับ แต่ว่าเป็นการเล่นเรียงนิ้วนะครับ ถ้าเราเล่นแค่บล็อกคอร์ดธรรมดาเล่นพร้อมกัน อย่างนี้ก็จะเรียกว่าการเล่นบล็อกคอร์ดธรรมดานะครับ ก็ อาจจะฟังดูตรงๆ แล้วก็แข็งแรงดีนะครับ แต่ถ้าใส่ลูกเล่นที่เป็น finger roll มือขวาเข้าไป เหมือนกับว่าจะฟังดูแล้วอ่อนโยนอ่อนนุ่มกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการฝึกกันนะครับ วิธีการฝึกมือขวา ก็ อยากให้ค่อยๆเพิ่มทีละนิ้วก่อนนะครับ นิ้วแรกอาจจะเป็นนิ้วโป้งก่อนก็ได้นะครับ ใส่ 5 อย่างนี้ก่อนนะครับ พอคล่องแล้วเราก็ใช้นิ้วชี้ดูนะครับ นิ้วชี้อาจจะไปเล่นสาย3นะครับ นะครับ ค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ ตอนแรกก็ช้าๆก่อนได้นะครับ แล้วค่อยๆ เสร็จแล้วค่อยๆเพิ่มนิ้วกลางนะครับ เป็นสายที่2 เป็น เร็วขึ้นนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยฝึกนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างยากนิดหนึ่ง นิ้วอาจจะต้อง ลดความเกร็งลงนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเพิ่มนิ้วนางเข้าไปที่สาย1นะครับ เหมือนจะลงพร้อมกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้พร้อมกัน ลงจังหวะที่1นะครับ 3 4 อย่างเงี้ยครับ หรือว่าอาจจะยกขึ้นไปเป็นสาย4สาย3สาย2ก็ได้นะครับ ยกขึ้นมา อยู่ที่ความต้องการนะครับ ต้องการความสูงของเสียง หรือว่าความต่ำของเสียงนะครับ อันนี้ก็ต่ำหน่อย เห็นไหมครับ ถ้าเราเล่นปกติ C C sharp dim D9 G แต่ถ้าเราเพิ่ม finger roll เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับว่าคนละสีสันกันเลยนะครับ จะมีความอ่อนโยนมากกว่า นุ่มนวลมากกว่านะครับ หรือว่าเอามาเล่นในเพลงก็ได้นะครับ เช่นเพลงนี้ครับ ถ้าเล่นตรงๆ เห็นไหมครับ ก็จะแข็งๆหน่อย แต่ถ้าเราเล่น Finger Roll ตัวนี้ยากหน่อยนะครับ เพราะว่าจะข้ามใส่ 2 ไป ก็จะเป็นโน้ตตัว C นะครับ คอร์ด C แล้วก็ตัว G ใส่ 3 แล้วก็ข้ามไปใส่ 1 เลยครับ จะเว้นใส่ 2 ซึ่งเป็นนิ้วกลางไว้ ตัวนี้ก็จะเป็นอีก step หนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างยากนะครับ จริงๆ ถ้าเล่นพร้อมกัน แต่ถ้าไม่พร้อมกันนะครับเหลื่อมกันนิดๆนะครับ ถ้าเล่นตรงๆเป็น block chord แต่ถ้าเล่น Finger Roll ผมใช้บ่อยมากนะครับสำหรับเทคนิคนี้ Finger Roll มันจะทำให้เพลงดูอ่อนโยนดีนะครับ ใช้เกือบทั้งหมดเลย ใช้กับ harmonic ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับวิธีการฝึกก็อย่างที่แนะนำไปนะครับช้าๆทีละนิ้วเพิ่มทีละนิ้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเล่น Finger Roll นะครับจริงๆมีอีกหลายวิธีเลยนะครับอาจจะเป็น อันนี้ก็เป็น Finger Roll อีกรูปแบบหนึ่งนะครับยังไงลองเอาไปฝึกดูก่อนนะครับสำหรับ Finger Roll ที่เป็น basic ในแบบนี้สวัสดีครับ